สวัสดีครับ น้องชาลี
สวัสดี
น้องชาลีทำอะไรครับ
ทำกวาดบ้านช่วยพ่อช่วยแม่
อ๋อกวาดบ้าน
ชาลีเป็นเด็กดี
ชาลีเป็นเด็กดี กวาดบ้านช่วยพ่อช่วยแม่เหรอ
ใช่กลัวพ่อกับแม่เหนื่อยเพราะพ่อกับแม่ก็ไม่พลังเยอะเหมือนตาโล
<laughs> กลัวพ่อกับแม่เหนื่อย ใช้พลังเยอะเหมือนตาเหรอ
ไม่ใช่กลัวพ่อกับแม่เหนื่อยไม่ได้ใช้พลังเยอะเหมือนตา
อ๋อ What are you doing now? Clean up.
เล่นน่ะ
Clean up. โอ้โห very good
อ้าวกลัว
<laughs> ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรโอ้โห เพื่อนๆดูสิ เนี่ย ตอนแรกมันอยู่ข้างนอกนะ ไอ้2ชิ้น3ชิ้นเนี่ยมันอยู่ข้างนอก น้องชาลีกวาดเข้าที่โกยผงที่โกยขยะ อ่ะ อีกชิ้นหนึ่งก็กวาดเห็นไหมเนี่ย เก่งจังเลย อยู่บ้านอะไรนะ อยู่บ้านท่านอะไรนะ
อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาว ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่นตักบ้านไม่เป็นต้องมากวาดบ้าน
อ๋อ โอเค เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก โอ้โห มันกวาดครบทุกชิ้นจริงๆ มันมีเศษผง เศษขยะ เศษกระดาษ เศษอะไรต่างๆ เยอะแยะเต็มไปหมด แต่น้องชาลีอะ เห็นแล้วยังไง อยากทำความสะอาดใช่ไหม
ใช่
ก็เลยไป
มีอีกไหมดูให้หน่อย
โอ้โห มีอีกไหม ดูให้หน่อย หมดแล้วครับ เกลี้ยงแล้วครับ
และเหลือตรงนี้อีกชิ้น
อ๋อ โอ้โห เหลืออีกชิ้นเดียว ชิ้นน้อยๆ ก็ยังจะกวาดให้ เก็บทุกรายละเอียดจริงๆ มีอีกไหมไหน นี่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  เออ เก่งมากครับ อยู่บ้านท่านอะไรนะ อยู่บ้านท่านเลยนะ
อย่านิ่งดูดาว
อย่านิ่งดูดาย ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น
อ้าวก็ อย่านิ่งดูดาวนั่นมันไปกวาดบ้านคนอื่นอันนี้กวาดบ้านเราก็ต้องอย่านิ่งดูดาวสิ
ยังจะนิ่งดูดาว โอเค เกลี้ยงแล้วสะอาดแล้วเนาะ
ยัง
มีอันไหนอีก
เหลือ
เหลืออันไหน โอ้โห โอ้โห น้องชาลีเนี่ย ไปหยิบไม้กวาดที่โกยผง แล้วก็ไปหยิบหมวกมาใส่เองด้วยนะ
อันนี้เอาไว้ใช้ไหมสีขาวๆเนี่ยแล้วก็กระดาษด้วย
โอ้โห
เอาไว้ใช้ไหม
รู้จักถามว่าอันนี้เอาไว้ใช้ไหม กระดาษสีขาวๆเนี่ย เอาไว้ใช้ไหม รู้จักถาม
แล้วก็สีขาวๆอันเนี้ยก็
ไม่ใช้ครับ
ไอ
กวาดทิ้งได้เลย
แล้วกระดาษนี่ล่ะ
ไม่ใช้ครับ กวาดทิ้งได้เลยครับ รู้จักถามด้วยนะว่าอันนี้ใช้ไม่ใช้จะได้เก็บหรือจะได้ทิ้งใช่ไหมครับ
อันนี้ขาดแล้วหรอ
ใช่ครับ
ไม่ขาดสิ
มันทิ้งแล้วครับ มันทิ้งแล้วครับ
สกปรก
เออ สกปรก โอ้โห เก่งมาก โอ้โห โอ้โห เก่งมาก มือนึงจับที่โกยผง มือนึงจับไม้กวาด หมวกก็ใส่ เก่งมาก เก่งมาก เยี่ยมเลย อันนี้น่าจะเดี๋ยวแม่ต้องหยิบเองแล้วล่ะลูก โอเค งั้นบ๊ายบายก่อนเร็ว
บ๊ายบาย